ยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่าในเงามืด คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้มีความรุนแรงและบีบคั้นอารมณ์ ตามรอยเรื่องราวของ บาปกรรม ฆาตกรรม และการสืบสวนสอบสวน ขอย้ำว่าเหตุการณ์และตัวละครเป็นเพียงเรื่องสมมุติ ไม่เกี่ยวข้องกับบุคคลในชีวิตจริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เตรียมใจของคุณให้พร้อม แล้วฟังไปพร้อมกัน
ถ้ากำแพงพูดได้ โรงแรมม่านรูด คงมีเรื่องเล่าเยอะที่สุดในโลกครับ เรื่องของชู้สาว เรื่องของตัณหา และเรื่องของฆาตกรรม เวลาคุณเข้าพักในห้องแคบๆ ที่มีกระจกบานใหญ่ๆ ปลายเตียง คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่ากระจกบานนั้นมีไว้ให้คุณส่องตัวเอง หรือมีไว้ให้ใครบางคนจากอีกฝั่งส่องคุณกันแน่ ขอต้อนรับสู่ EP 23 ม่านรูด ห้องกระจกเงา
ชั่วคราวครับน้อง นัทลดกระจกรถลง ยื่นแบงค์500ให้กับเด็กโบกรถหน้าตาตอบโหล กลิ่นบุหรี่ราคาถูก และกลิ่นน้ำยาถูพื้นฉุนกึก ลอยเข้ามาแตะจมูกทันที ครืด เสียงม่านพลาสติกสีทึบ ถูกรูดปิดลงกั้นท้ายรถ ปิดกั้นโลกภายนอก ทิ้งให้เหลือแค่ความลับในห้องสี่เหลี่ยม นัทหันไปมองหญิงสาวที่นั่งข้างๆ น้องส้ม สาวคาราโอเกะที่เขาเพิ่งหิ้วมาด้วย ที่นี่ดูเก่าหน่อยนะ แต่เงียบดี นัทยิ้มเจ้าเล่ห์ส้มมองไปรอบๆอย่างไม่ค่อยไว้ใจ พี่นัททำไมไฟทางเดินมันมืดจังอะหนูว่ามันดูหลอนๆนะ คิดมากนะนัทหัวเราะ เขาไขกุญแจห้องเบอร์ 9 ประตูไม้บวมน้ำเปิดออกยากลำบาก แอด ทันทีที่ก้าวขาเข้าไป สิ่งแรกที่สะดุดตาที่สุดในห้อง ไม่ใช่เตียงวงกลมสีแดง แต่มันคือ กระจกเงาบานยักษ์ที่ติดอยู่เต็มผนังปลายเตียง มันใหญ่จนสะท้อนเห็นทุกมุมของห้อง ราวกับเป็นเวทีแสดงสด
เดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำแป๊บนึงนะ หนูรออยู่นี่แหละ เปิดทีวีดูไปก่อน นัทพูดพลางถอดเสื้อโยนทิ้งไว้ปลายเตียง ก่อนจะเดินฮัมเพลงอย่างอารมณ์ดีหายเข้าไปในห้องน้ำซา เสียงน้ำจากฝักบัวดังขึ้น ทิ้งให้ส้มอยู่ลำพังในห้องนอนกว้าง ส้มถอนหายใจยาว ทิ้งตัวลงนั่งบนเตียงสปริงที่ยวบยาบ เธอกวาดสายตามองไปรอบห้องอีกครั้ง ยิ่งมองก็ยิ่งรู้สึกไม่ดี วอลเปเปอร์ลายดอกไม้ที่เคยเป็นสีขาว ตอนนี้เหลืองอ๋อยและร่อนออกมาเป็นแผ่นๆ ฝ้าเพดานมีคราบน้ำรั่วเป็นวงสีน้ำตาล ดูเหมือนเชื้อราที่กำลังลามเลีย และกลิ่นอับชื้นที่เธอได้กลิ่นตั้งแต่เข้ามา ตอนนี้มันเริ่มชัดขึ้น มันไม่ใช่แค่กลิ่นบุหรี่หรือรา แต่มันเหมือนกลิ่นหนูตายที่ซ่อนอยู่ใต้ฝ้า สายตาของส้มไปหยุดอยู่ที่กระจกบานยักษ์ปลายเตียง เธอลุกขึ้นเดินไปหามัน เพื่อจะส่องดูหน้าตัวเอง แต่พอเดินเข้าไปใกล้ เธอก็สังเกตเห็นบางอย่าง ที่มุมล่างขวาของกระจก มีรอยคราบสีขุ่นๆขนาดใหญ่ ลักษณะของมันคล้ายกับรอยฝ่ามือคนที่แนบลงไปบนกระจก อี แม่บ้านไม่เช็ดกระจกเลยหรือไงเนี่ย ส้มบ่นพึมพำด้วยความรังเกียจ เธอหยิบทิชชู่เปียกจากกระเป๋า บรรจงเช็ดไปที่รอยนั้น ฟืด ฟืด แต่แปลก เช็ดยังไง รอยนั้นก็ไม่ออก ผิวสัมผัสของกระจกด้านนอกมันลื่นสะอาด ไม่มีคราบอะไรเลย ส้มหยุดมือ ขมวดคิ้ว เธอลองเอานิ้วจิ้มดูอีกที แล้วเพ่งมองใกล้ๆ ความเย็นวาบแล่นผ่านไขสันหลัง เมื่อเธอตระหนักได้ว่า รอยฝ่ามือนั้น มันเปื้อนมาจากด้านในของกระจก เหมือนมีใครบางคนเอามือทาบกระจกจากอีกฝั่งหนึ่งของกำแพง บ้านะ ส้มพยายามปลอบใจตัวเอง กระจกมันคงเสื่อมมั้ง ประหลอดคงหลอก เธอขยับหน้าเข้าไปใกล้อีกนิด เพื่อจะดูให้แน่ใจ ทันใดนั้น ปัง ประตูห้องน้ำเปิดเสียงดังลั่น ว้าย ส้มสะดุ้งสุดตัว ถอยกรูดออกมาจากหน้ากระจก นัทเดินออกมาโดยสภาพนุ่งผ้าเช็ดตัวผืนเดียว ตัวเปียกโชก เป็นอะไรคะคนสวย ตกใจหมดเลย นัทยิ้มกลิ่มเดินเข้ามาโอบเอวเธอ พี่นัทส้มเสียงสั่น หนูว่าห้องนี้มันแปลกๆ กระจกนั่นมัน โอ้ย อย่ามาทำเป็นกลัวไปหน่อยเลย นัทตัดบท ดันตัวเธอลงไปที่เตียง มานี่มา เดี๋ยวพี่จะทำให้ลืมความกลัวเอง ส้มจำยอมต้องนอนลงบนเตียง แม้ในใจจะเต็มไปด้วยความหวาดระแวง สายตาของส้มอดไม่ได้ที่จะเหลือบมองไปที่กระจกปลายเตียงอีกครั้ง และวินาทีนั้น ท่ามกลางแสงไฟสลัว เธอสาบานได้ว่า เธอเห็นเงาสะท้อนของผ้าม่านด้านหลังห้อง มันขยับไหวๆ ทั้งที่ในห้องนี้ไม่มีลมพัดแม้แต่นิดเดียว
พี่นัทเดี๋ยวใจเย็นๆก่อน ส้มพยายามใช้มือดันอกของชายหนุ่มไว้ แต่แรงของนัทตอนนี้มีมากกว่าที่เธอคิด กลิ่นเหล้าจางๆ ผสมกับกลิ่นสบู่ราคาถูกจากตัวเขา ยิ่งทำให้เธอรู้สึกเวียนหัว
ไม่ต้องกลัวนะพี่บอกแล้วไงว่าจะดูแลอย่างดี นัทไม่ฟังเสียงทัดทาน เขากดจูบลงที่ซอกคอของเธออย่างรุนแรง เอียด อาร์ต เอียด อาร์ต เสียงเตียงสปริงเก่าคร่ำครึดังประท้วงทุกการขยับตัว ฟังดูเหมือนเสียงหัวเราะเยาะเย้ยของปีศาจที่ซ่อนอยู่ในเงามืด ส้มจำใจต้องนอนนิ่ง ๆ ปล่อยให้นัททำตามใจ เธอพยายามจะหลับตาลงเพื่อหนีจากบรรยากาศในห้องนี้ แต่ความรู้สึกบางอย่างมันรบกวนจิตใจเธออย่างรุนแรง ความรู้สึกเหมือนกำลังถูกจ้องมอง ไม่ใช่แค่จากคนเดียว แต่เหมือนมีดวงตานับสิบคู่กำลังจับจ้องมาที่เตียงนี้ ขนแขนของเธอลุกชันขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติ แชะ เสียงเบาๆดังขึ้น สั้นและแหลมคม ส้มลืมตาโพลงทันที พี่นัทได้ยินเสียงอะไรไหม เสียงอะไร เสียงเตียงมั้ง อย่าขัดจังหวะสิ นัทตอบเสียงอูอี หน้าของเขายังคงก้มต่ำซุกไซอยู่ที่ไหล่ของเธอ ส้มกลืนน้ำลายเหนียวๆลงคอ สายตาของเธอมองตรงไปที่กระจกบานยักษ์ปลายเตียงอีกครั้ง ภาพสะท้อนในกระจกคือภาพของเธอกับนัทที่กำลังนัวเนียกันบนเตียงสีแดง ทุกอย่างดูปกติดี จนกระทั่ง ส้มสังเกตเห็นเงาของนัทในกระจก ตัวจริงของนัทกำลังก้มหน้ามองหน้าอกเธออยู่ แต่เงาในกระจกนั้น มันกำลังเงยหน้าขึ้นมามองเธอ ดวงตาของเงานั้นเบิกโพลง แข็งค้าง และที่มุมปากของมันฉีกยิ้มกว้างจนเห็นฟันครบทุกซี่ รอยยิ้มที่ดูอาฆาตมาตร้าย กรีด ส้มกรีดร้องสุดเสียง ผลักร่างของนัทออกอย่างแรงจนเขาหงายหลัง เฮ้ย เป็นบ้าอะไรของเธอเนี่ย นัทตะโกนด้วยความโมโห กระจก พี่นัทดูในกระจก ส้มชี้มือสั่นระลิกไปที่ปลายเตียง ตัวสั่นเทาเหมือนลูกนก นัทหันขวับไปมองตามนิ้วของเธอทันที แต่ในกระจกบานนั้น มีเพียงเงาสะท้อนของพวกเขาสองคนที่นั่งหอบหายใจอยู่บนเตียง เงาของนัทก็ทำหน้าโมโหเหมือนตัวจริงเป๊ะ ไม่มีรอยยิ้มสยอง ไม่มีดวงตาที่เบิกโพลง ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไหน มีอะไร น่าจะประสาทหลอนแล้วมั้งเราอะหรือเล่นยามา ส้มสายหน้าดิก น้ำตาเริ่มไหลพราก เธอรู้ว่าเธอไม่ได้ตาฝาด และเธอมั่นใจว่าสิ่งที่อยู่ในกระจกเมื่อกี้ ไม่ใช่เงาของพี่นัทแน่นอน
โถ่เว้ย หมดอารมณ์หมด นัทสบถเสียงดังลั่นห้อง ก่อนจะคว้าซองบุหรี่ที่หัวเตียงขึ้นมาจุดสูบ แฉก
เปลวไฟสีส้มวาบขึ้นมาในความสลัว ตามด้วยควันสีขาวขุ่นที่ถูกพ่นออกมาอย่างหงุดหงิด ส้ม พี่บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าฟุ้งซ่าน นัทหันไปดุแฟนสาว ที่ตอนนี้เอาผ้าห่มคลุมโปง นั่งตัวสั่นงันงกอยู่ที่มุมเตียงเหมือนคนสติแตก แค่กระจกเงาเก่าๆ มันจะมีผีบ้าอะไรวะ นัทสูบบุหรี่จนหมดมวน ขยี้ก้นบุหรี่ลงกับพื้นห้องอย่างไม่ใยดี เขาตัดสินใจเดินตรงไปที่กระจกบานยักษ์นั่น เพื่อจะพิสูจน์ให้ส้มเห็นว่ามันไม่มีอะไร ดูนี่นะส้ม ดูให้เต็มตา ปัง ปัง นัทใช้ฝ่ามือตบลงไปที่หน้ากระจกอย่างแรง เห็นไหม มันก็แค่กระจก แข็งจะตายชัก แต่ในจังหวะที่ฝ่ามือของเขาสัมผัสกับผิวกระจกนั้น นัทรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง กระจกบานนี้ มันเย็นเฉียบ เย็นผิดปกติ ทั้งที่อากาศในห้องนี้ร้อนอบอ้าว และแอร์ก็ทำงานไม่ค่อยดี และความรู้สึกตอนที่ตบลงไป เสียงมันไม่ได้ดังเพลงหรือกังวานใสๆ แต่มันดัง กึก กึก เหมือนข้างหลังกระจกบานนี้ มันกลวง และมีพื้นที่ว่างอยู่ เดี๋ยวนะ นัทขมวดคิ้ว ความหงุดหงิดเริ่มถูกแทนที่ด้วยความสงสัย เขาค่อยๆ ยื่นหน้าเข้าไปใกล้จนจมูกเกือบชิดกระจก พยายามเพ่งมองทะลุเงาสะท้อนของตัวเองเข้าไปข้างใน มันได้ยินแล้ว เอาไงดีวะ เสียงกระซิบดังแว่วเข้ามาในหู เบาหวิว แต่ชัดเจน นัทชะงักกึก หัวใจกระตุกวูบ ใครวะ เขาถามเสียงเบา เหมือนพูดกับตัวเอง ด้วยสัญชาตญาณ นัทแนบหูซ้ายลงไปกับผิวกระจกเย็นๆทันที เขาตั้งใจฟัง กลั้นหายใจจนหน้าแดง ผู้ชายมาได้ยินเสียงเรา มึงเบาๆหน่อยสิไอ้เวร เดี๋ยวมันก็รู้ตัวหรอก ชัดเลย เสียงผู้ชายสองคนกำลังคุยกันอยู่หลังกระจกบานนี้ และที่น่าขนลุกไปกว่านั้นคือ พวกมันกำลังพูดถึงเขา นัทถอยหลังผงะออกมาจากกระจก หน้าซีดเผือด ความกล้าหาญเมื่อกี้หายวับไปกับตา เขาหันไปมองส้มที่ยังคงนั่งตัวสั่นอยู่ ตอนนี้เขารู้แล้วว่า แฟนสาวของเขาไม่ได้บ้า แต่มันมีคนหรืออะไรสักอย่างกำลังแอบดูพวกเขาทุกฝีก้าว ผ่านกระจกบานนี้จริงๆ ส้ม นัทเรียกเสียงสั่นพร่า เก็บของ เราต้องออกไปจากที่นี่ เดี๋ยวนี้เลย
ไป ลุกเร็วส้ม นัทกระชากแขนแฟนสาวให้ลุกจากเตียง คว้ากุญแจรถแล้วพุ่งตรงไปที่ประตูห้อง มือที่สั่นเทาของเขารีบหมุนลูกบิดประตูทันที คลิก คลิก เฮ้ย อะไรวะเนี่ย นัทสบถเสียงดังเมื่อลูกบิดประตูหมุนฟรี แต่กลอนไม่ยอมคลาย เขาพยายามกระแทกไหล่ชนประตู ตึง ตึง แต่ประตูไม้บานเก่าๆนี้กลับแข็งแรงผิดปกติ เหมือนมีคนดึงรั้งไว้จากด้านนอก พี่นัท
<laughs> หนูอยากกลับบ้าน ส้มทรุดตัวลงร้องไห้กับพื้น สติแตกไปแล้วเรียบร้อย นัทหันหลังกลับมามองภายในห้อง สายตาของเขาปะทะเข้ากับกระจกบานยักษ์อีกครั้ง ตอนนี้เสียงกระซิบหลังกระจกเงียบไปแล้ว แต่ความรู้สึกว่าถูกจ้องมอง มันทวีความรุนแรงขึ้นเป็นร้อยเท่า นัทรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นหนูที่ติดจั่นที่กำลังถูกนักทดลองซาดิสเฝ้าดูอยู่ มึงอยากดูนักใช่ไหม นัทกัดฟันกรอด ความกลัวเปลี่ยนเป็นความบ้าคลั่ง ได้ เดี๋ยวป๋าจัดให้ เขาเดินไปคว้าเก้าอี้ไม้สักตัวหนักที่วางอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง ยกมันขึ้นเหนือหัวด้วยสองมือ เกร็งจนเส้นเลือดปูด แล้วทิ่มมันใส่กลางกระจกบานนั้นสุดแรงเกิด โครมมัมมัมมัมเพลง เสียงกระจกแตกดังสนั่นหวั่นไหว เศษแก้วคมกริบนับพันชิ้น ร่วงกราวลงมาบนพื้นห้องเหมือนสายฝน ฝุ่นผงคลุ้งกระจายไปทั่วจนมองอะไรไม่เห็น แต่สิ่งที่ตามมาทันทีหลังจากเสียงเงียบลงคือกลิ่น กลิ่นเหม็นเน่าที่รุนแรงจนแสบจมูก เหมือนกลิ่นศพที่หมักหมมมาเป็นปี ทะลักออกมาจากรูโหว่ขนาดใหญ่ที่เคยเป็นกระจก นัทไอโขกหลก ยกมือปัดฝุ่นตรงหน้า แสงไฟนีออนจากห้องนอนส่องลอดเข้าไปในความมืดหลังกำแพง ภาพที่ปรากฏต่อสายตาทำให้เขาลืมหายใจ มันคือห้องลับ ห้องแคบๆ กว้างแค่เมตรเดียวที่ซ่อนอยู่หลังกระจก ภายในห้องนั้นเต็มไปด้วยสายไฟระโยงระยาง ขาตั้งกล้องวิดีโอ และจอมอนิเตอร์เก่าๆที่เปิดทิ้งไว้ แต่สิ่งที่ทำให้นัทต้องเข่าอ่อน คือร่างของสิ่งมีชีวิตสองร่าง ไม่สิ มันไม่มีชีวิตแล้ว มันคือศพของผู้ชายสองคนในสภาพแห้งกรันจนหนังติดกระดูก นั่งตายอยู่บนเก้าอี้พลาสติกสองตัว หันหน้าเข้าหากระจกที่ตอนนี้แตกไปแล้ว เบ้าตาที่กลวงโบ๋ของพวกมันจ้องมองผ่านเลนส์กล้องวิดีโอรุ่นโบราณ และที่หูของศพทั้งสองยังสวมหูฟังครอบหูคาไว้อยู่ เพื่อดักฟังเสียงจากห้องเบอร์ 9 เชี่ย นัทอุทานออกมาเบาๆ ถ้าศพพวกนี้ตายมานานขนาดนี้แล้ว แล้วเสียงคนคุยกันที่เขาได้ยินเมื่อกี้ มันเสียงของใคร
ซา ทันใดนั้น จอมอนิเตอร์รุ่นเก่าคร่ำครือที่วางอยู่ตรงหน้าศพ ก็สว่างวาบขึ้นมาเอง แสงสีฟ้าซีดๆจากหน้าจอสาดกระทบใบหน้าแห้งกรังของศพทั้งสองทำให้ดูเหมือนพวกมันกำลังแสยะยิ้ม นัทพยายามจะก้าวถอยหลัง แต่ขาของเขาแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยตะปู สายตาของเขาถูกดึงดูดให้มองไปที่ภาพในจอนั้น ภาพในจอคือภาพจากกล้องวงจรปิดที่กำลังถ่ายทอดสดห้องเบอร์ 9 ในมุมสูง เห็นเศษกระจกที่เกลื่อนพื้น เห็นส้มที่นั่งร้องไห้อยู่มุมห้อง และเห็นตัวเขาเองที่กำลังยืนจ้องมองเข้าไปในห้องลับ แต่สิ่งที่ทำให้นัทต้องหยุดหายใจ
คือสิ่งที่ยืนอยู่ข้างหลังเขาในจอนั้น มันเป็นเงาร่างสูงใหญ่ของผู้ชายคนหนึ่ง ในชุดคลุมอาบน้ำเปื้อนเลือด ในมือของมันถือมีดสปาร์ต้าเล่มยาว หงางขึ้นเหนือหัวของนัทเตรียมที่จะฟันลงมา ระวัง นัทตะโกนลั่น รีบหมุนตัวกลับไปมองข้างหลังทันทีด้วยสัญชาตญาณ วูบ ว่างเปล่า ข้างหลังเขามีเพียงความว่างเปล่า ไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้น อะไรวะ นัทหอบหายใจแหก เหงื่อแตกพลัก เขาหันกลับไปมองที่ห้องลับอีกครั้ง กรอบ แกรบ เสียงกระดูกลั่นดังสนั่นท่ามกลางความเงียบ ศพแห้งกรังทั้งสองศพที่เคยนั่งนิ่งหันหน้าเข้าหากล้อง ตอนนี้คอของพวกมันค่อยๆ หมุนบิดกลับมาอย่างช้าๆ จนใบหน้าของพวกมันหันมาจ้องตากับนัทโดยตรง เบ้าตาที่กลวงโบดูมืดมิดเหมือนหลุมดำ และปากที่แห้งผาก ค่อยๆ ขยับอ้าออก มึง เข้ามาแทนกูที ว้าก นัทแหกปากร้องสุดเสียง สติสัมปชัญญะขาดผึง เขาไม่สนใจอะไรอีกแล้ว เขาพุ่งตัวไปคว้าแขนส้ม ไป ออกไปจากที่นี่ ปัง เขาถีบประตูอีกครั้ง และคราวนี้ประตูที่เคยเปิดไม่ออก กลับเปิดออกอย่างง่ายดาย ราวกับว่าเจ้าที่อนุญาตให้พวกเขาออกไปได้แล้ว หลังจากที่ได้ขู่จนพอใจ ทั้งคู่รีบวิ่งไปขึ้นรถ นัทมือสั่นจนเกือบจะเสียบกุญแจไม่เข้า บรืนรถเก๋งกระชากตัวออกไปอย่างแรงฝ่าความมืดของโรงแรมม่านรูดออกมาสู่ถนนใหญ่ นัทขับรถเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ จนแน่ใจว่าพ้นระยะออกมาไกลแล้ว เขาถอนหายใจยาว มองไปที่ส้มที่ยังนั่งร้องไห้ตัวสั่นอยู่ ไม่เป็นไรแล้วนะ เราออกมาแล้ว ด้วยความเคยชิน นัทเหลือบสายตาขึ้นไปมองที่กระจกมองหลัง เพื่อจะดูว่ามีรถตามมาไหม แต่ภาพที่เขาเห็นในกระจกมองหลังทำให้เลือดในกายเขาเย็นเฉียบอีกครั้ง ที่เบาะหลังของรถ ว่างเปล่า ไม่มีใคร แต่ที่กระจกมองหลังนั้น กลับสะท้อนภาพของศพแห้งๆสองศพนั้น นั่งเบียดกันอยู่ที่เบาะหลัง พวกมันกำลังแสยะยิ้ม และในมือถือกล้องวิดีโอที่หันเลนส์มาถ่ายที่ตัวเขา นัทขยี้ตาแล้วมองอีกที ภาพนั้นหายไปแล้ว เหลือเพียงความว่างเปล่า นัทเหยียบคันเร่งมิด พยายามหนีจากความกลัวที่เกาะกินใจ แต่เขารู้ดีว่า ต่อให้หนีไปไกลแค่ไหน ภาพจำของคืนนี้ และความรู้สึกว่าถูกแอบถ่าย มันจะตามหลอกหลอนเขาทุกครั้งที่เขาส่องกระจก
เรื่องราวของนัทกับส้ม อาจจะจบลงแค่การขวัญเสีย แต่ตำนานของห้องเบอร์ 9 ยังคงดำเนินต่อไปครับ ไม่มีใครรู้ว่าศพสองคนนั้นเป็นใคร อาจจะเป็นคนแอบดูที่ถูกฆ่าปิดปาก หรืออาจจะเป็นเจ้าของโรงแรมโรคจิตที่ตายคาหน้าที่ ครั้งต่อไปที่คุณเข้าพักในโรงแรมที่ไม่คุ้นเคย ลองเดินไปเคาะกระจกบานใหญ่ในห้องดูนะครับ ถ้าเสียงมันก้องก็โชคดีไป แต่ถ้าเสียงมันทึบ หรือได้ยินเสียงกึกกึกตอบกลับมา
รีบเช็คบิลแล้วออกไปจากที่นั่นซะ ก่อนที่คุณจะกลายเป็น ดาราหน้าใหม่ ในม้วนเทปมรณะของพวกเขาครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนที่คุณอยากให้เขานอนไม่หลับไปด้วยกัน แล้วกลับมาพบกันใหม่ กับเรื่องเล่าในเงามืด สวัสดีครับ